สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาติดตามนะคะ มารับชมนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราตามต่อที่ลาวพัฒนากันนะคะ ก่อนจะไปนะ เราก็นะคะมาดูผลสรุปกันก่อนนะคะ สรุปนะคะทุกคนลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ ก็ ตัวเลขที่มาตัวไหนมั่ง72นะแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่อยากจะทำคลิปยาวหรอกแต่ก็สรุปให้แป๊บแป๊บแป๊บนะคะ72 98เอ้า <laughs> 9นะคะ98 38นะคะ8มาคักมาแน่เนาะพี่น้องบนล่างเลยนะคะ ของแอดก็เข้าที่เด่น8นะทุกคนนะ แต่เป็นเลขรองนะทุกคนเลขรองนะคะใครรูด8รูด6นะคะ8ก็เด้งบนล่างเลยนะคะ ส่วนสายเจาะนะคะเข้าที่83ตัวเน้นๆนะคะ แต่ที่เน้นๆหนักก็2ตัวข้างหน้า แต่มันไม่มานะคะ มันมาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะส่วนสำหรับ86นะคะใครจับ86แล้วกลับหัว6เป็น9นะคะ ก็ได้รางวัลกันไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ หรือเนาะทุกคนจับนี่นะคะเนาะตัดเล่นนะคะ แล้วก็กลับหัว6ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนในโค้งสุดท้ายของเราแอดก็กราบขออภัยกันด้วยนะคะ ตามสูตรมันได้เลข6เนาะทุกคนแอดก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็น6มากกว่า8นะคะ ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ทุกคนขออภัยกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเรามาตามต่อกันนะคะ ตามต่อกันว่าแอดจะให้ตัวไหนบ้างนะคะ ทุกคนนะ ก็ขอให้ปังต่อเนื่องนะคะ งวดที่4แล้วนะคะ จะเข้าไหมจะปังหรือจะ ยังไงนะคะ ก็มาลองติดตาม ผลงานกันต่อนะคะ ทุกคนนะ ตัวเด่นนะคะก็จะเป็นที่เด่น8เด่น4และเด่นที่3นะคะ8 4 3ใครชื่นชอบตัวไหนก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูดก็จะเป็นที่เด่น8และ4นะคะ ถามว่าตัวไหนที่แอดฟันไปแอดฟันไปที่4นะแอดขอให้4มาแล้วกันรองที่8นะคะลอง8 <laughs> งวดที่แล้วก็ลอง8นะคะ มาทั้งบนล่างเลยนะคะ ส่วนในวันนี้ใครชื่นชอบก็ลองหยิบยกไปพิจารณากันดูนะคะ คู่แรกก็จะเป็นที่4 4 2นะคะ 4 7 4 5นะคะ ชอบ4รูด4ชอบ8นะคะ ใครชอบ8ก็รูด8ใครชอบที่3อยู่ก็ ลองรูดที่3กันดูนะคะ3หรือ8จะมานะคะ ก็ลองพิจารณากันดูเด้อ82นะคะ84ระหว่าง4กับ8นี่แหละแอดว่ามันต้องมาแน่แหละนะคะ มันต้องมาแน่ละนะ ส่วนตัวประกบที่เป็นหลักชนนะคะ ตัวประกบที่เป็นหลักชนเนาะก็จะเป็นที่45นะคะ48นะ และก็จะเป็นที่ หลัก2นะคะ 42 82นะคะทุกคนนะถ้าชื่นชอบก็ลองหยิบยกไปพิจารณากันดูนะคะ ส่วนนะคะส่วนตัว เลข3ตัวนะคะเลข3ตัวเนาะ ขออภัยนะคะทุกคน เลข3ตัวก็จะเป็นที่4 3 4 5นะคะจะเป็นเลขเรียงไหมนะคะ3 4 5แล้วก็จะเป็นที่8 2 4นะคะ8 2 4แล้วก็จะเป็นที่9 5 9 5 4นะทุกคนนะลองพิจารณากันดูนะคะใครชอบ3ตัวก็ลองพิจารณากันดูนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านติดไว้สักบาท2บาทก็ได้เนาะทุกคนพอได้ลุ้นนะคะสำหรับ3ตัวนะคะเพราะว่า3ตัวมันค่อนข้างจะแตกยากอยู่นะคะแตกยากอยู่เนาะขนาด2ตัวบางครั้งยังไม่รอดนะคะทุกคน3ตัวคิดดูมันจะมาไม่มาลองพิจารณากันดูแล้วกันนะคะแอดก็ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะที่จะรู้ล่วงหน้าได้เนาะว่าจะมาที่ตัวไหนนะคะอ่ะชื่นชอบแคปหน้าจอค่ะ ส่วนในรัฐบาลนะคะรัฐบาลไทยแอดอาจจะลงให้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละนะคะอาจจะเป็นเสาร์หรืออาทิตย์นะคะแอดจะมีเวลามากกว่าจันทร์ถึงศุกร์นะคะลงให้ช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ ที่รัฐบาลไทยงวดที่แล้วเราได้ที่30นะคะ เน้นๆให้พี่ๆ3คู่นะคะแต่เม็ดเดียวให้42บอมี่จักโตนะคะก็ขออภัยกันด้วยนะชอบ42นะคะ แอดซื้อทุกตัวในนี่นะคะซื้อทุกตัวเลยนะคะไม่ซื้อเฉพาะ30นะทุกคนนี่แหละเขาเรียกว่าดวงนะคะทุกคนดวงจริงๆนะคะลูกชายก็บอก30แต่แอดไม่ชอบนะคะก็เลยไม่ซื้อนะคะ โอ้ยตามสูตรก็มาเน้นๆให้นะคะแต่ไม่ซื้อ <laughs> ดวงไม่มีนะคะก็เสียดายมากเลยนะคะแล้วก็เลขฝันของน้องๆนะคะ ไม่ใช่เลขฝันสิเลขที่น้องๆเขาบอกกันมานะคะก็ไม่เข้านะคะเขาให้15มันเป็น75นะคะแสดงว่าเขาเห็นเป็นเลข1กับเลข7น่าจะตัวเดียวกันนะทุกคนนะก็เลยพลาดไปนะคะพลาดไป แอดก็แบบเอาเต็มที่แหละ15อัดคักๆไม่คิดว่า1กับ7ตัวตัวเดียวกันเลยไม่ได้เอานะคะเอาแต่15เลยพลาดไปนะคะอ่ะ งวดหน้าก็ตามต่อนะคะที่รัฐบาลไทยเนาะเหมือนจะไออีกแล้วทุกคนวันนี้ แอดไอนะคะแอดไออ่ะตัวนี้เน้นให้นะคะตัวทำเงินนะ ขอให้ได้ทำจริงๆนะคะตัวทำเงินอ่ะเน้นให้2คู่นะนอกนั้นแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันนะคะแอดไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะถ้ามาในตัวเด่นวิ่งรูดหรือตัวเจาะที่แอดเจาะให้ก็อยู่ในกระดานนี่แหละนะคะก็ลองหยิบไปพิจารณากันดูนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะคะว่าดวงเราจะมาหรือยังนะคะทุกคนอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ